สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้อ้อมมีภารกิจพิชิตใจสามีนะ อ้อมจะมาหา ซื้อขนมค่ะ ขนม เป็นสามีเขาอยากกินชีสเค้กอะค่ะ ก็เลยต้องมาที่ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะคะ จะเป็นร้านไหนนั้น เดี๋ยวลองไปชมดูนะคะ อันนี้อ้อม เลือกร้านเองนะคะ ไม่รู้ว่าชีสเค้กจะถูกใจเขาหรือเปล่านะคะยังไงเดี๋ยวตามอ้อมมาเลยค่ะว่าอ้อมจะเลือกร้านไหนนะคะ ใครที่ฟังอยู่นะคะ ก็ สามารถเลือกร้านอ้อมได้เลย นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวอ้อมขอไปดูก่อนว่ามีร้านอะไรบ้างที่น่ากินนะ แป๊บนะ นี่เลยค่ะ ร้านที่อ้อมเลือกนะคะ อ้อมเลือกร้านฟาร์มดีไซน์นะ ร้านนี้เขาจะมีชีสเค้กให้เลือกนะคะ มันจะมี รสชาติชีสเค้กแบบ original ด้วยเดี๋ยวไปดูกัน ยูสุชีสเค้กก็มีด้วยคลาสสิกชีสเค้ก
สั่งได้นะคะ มีโปรซื้อเค้กฟรีเครื่องดื่มเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่อ๋อ เป็นตัว155 บาทค่ะ
ขึ้นไปใช่ไหม
ใช่
เอาเป็นตัวชีสเค้ก burnt fern
เค้กหน้าไหม้นะคะ
ค่ะ แล้วก็เป็นคลาสสิกชีสเค้กค่ะ
ค่ะ
อย่างละหนึ่งชิ้น
อย่างละหนึ่งชิ้นเดี๋ยวลูกค้ามานั่ง
ใช่ ได้ค่ะได้
ลูกค้ารับสั่งหรือว่าทานนี่คะ
รับกลับค่ะ
ถ้าตัวคลาสสิกจะไม่ได้แถมเครื่องดื่มนะคะ จะได้เป็นตัวที่ลูกค้าสั่งเค้กหน้าใหม่ฟรีเป็นเครื่องดื่ม
อ่าฮะ
ตัวไหนก็ได้ที่เป็นตัวนมอะค่ะ นมปั่นแล้วก็ช็อกโก้ปั่น นมจะมี honey mint วานิลาค่ะ
เอาเป็น แต่มัทฉะไม่ได้ใช่ไหมคะ
มัทฉะไม่ได้ค่ะ จะร่วม5ตัวนี้
วานิลาก็ได้ค่ะ
วานิลานะคะ
ค่ะ
มีตัวเค้กหน้าไหม้นะคะ แล้วก็เป็นตัวคลาสสิกนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็เครื่องดื่มฟรีเป็นตัววานิลานมนะคะ
ค่ะ
เหลือ290 บาทค่ะ
อ่า
แล้วมา500 บาทนะคะ 210 บาทเงินทอนเดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นะคะ
นี่นะคะนี่ อยู่ทั้งสองด้านเลย นี่ เหมือนกันเลยนะคะ มาอ้อมลงมาที่ชั้น G แล้วนะคะเดี๋ยวอ้อมจะไปร้านที่สอง ร้านที่สอง อันนี้จะไปเลือกเค้กนะคะ ไม่ใช่ชีสเค้กแล้วแต่จะเป็นขนมเค้กอีกร้านหนึ่ง เป็นร้านไหน นี่เลย Secret Recipe มีเค้กน่ากินเยอะเลยนะคะ เอาเป็นตัว Fruity Special 1 ชิ้นค่ะ ค่ะ ตอนนี้ภารกิจการมาซื้อขนมชีสเค้กกับขนมเค้กนะคะสองอย่างนี้เนาะ ก็ได้ซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยว อ้อมขอตัวไม่ใช่ขออนุญาตขับรถกลับบ้านก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวถึงบ้านแล้วเราไปเปิดให้สามีอ้อมชิมดูว่าร้านที่อ้อมเลือกเนี่ยจะถูกใจเขาไหมนะคะเดี๋ยวลองตามมาชมได้เลยค่ะ
ตอนนี้อ้อมได้เดินทางมาถึงที่บ้านแล้วนะคะ อันนี้เป็นหน้าตาชีสเค้กนะที่อ้อมเลือกมาจะมีแบบหน้าไหม้กับแบบ original ก็เป็นของฟาร์มดีไซน์นะคะ ส่วนอันนี้เป็นของแถมค่ะ <laughs> ว้าย ไม่มีอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อนรอคุณพ่อก่อน อันนี้เป็นเค้ก fruit cake นะคะ ก็ของ Secret Recipe นะคะ เดี๋ยวให้คุณสามีลองมาชิมดูนะคะ มาแล้วลองดูให้ดูนะ ว่าเขาจะชอบไหม เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อย
อันนี้กับอันนี้
ถูกใจไหม ถูกใจไหม
มังงะไหมหรือว่า
หมายถึง
แต่ยัง
อันนี้ชีสเค้กเหมือนกัน
มังงะ
แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบหน้าไหม้ burn ไฟ
อืมอืม
burn ไฟ แต่อันนี้แบบ original เลย
อ๋อ โอเค
อันนี้จะแพงกว่า อันนี้ถูกกว่า
เป็นกว่า
ไหมไม่กินไหม
ไม่อยากกินอันนี้
อันนี้ใช่ไหม
ได้
<laughs> เชอรี่
เอาละค่ะ ก็ได้ทำการกิน ไม่ใช่ได้ทำการกินเนาะ ก็ได้กินชีสเค้กเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เท่ากับว่าวันนี้ภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพูดเองหัวเราะเองให้สามีหัวเราะ เดี๋ยวต้องตัดแล้ว
อันนี้อะไร
チョコレート。
ก็ภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ ชีสเค้ก สามีก็ให้เรียกว่าชิมแล้วก็บอกว่ารสชาติดีรสชาติอร่อยนะคะ ก็ชีสเค้กที่อ้อมซื้อนะคะ ก็มาจากฟาร์มดีไซน์นะ แล้วก็ตัวขนมนะคะ ก็มาจาก Secret Receipt นะคะ ใครที่ชอบเรียกว่าอยากเอาใจ สร้างความประทับใจให้กับผู้ชายญี่ปุ่นด้วยการพาไปกินขนมหรือซื้อขนมให้กับผู้ชายญี่ปุ่นก็ สามารถเลือกขนมเป็นประเภทชีสเค้กได้เลยนะคะ ก็เอาเป็น original ก็ได้นะคะ ก็อาจจะเป็น เรียกว่า สามารถสร้างความประทับใจได้อีกหนึ่งอย่างเนาะสำหรับผู้ชายญี่ปุ่นเนาะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ได้เลยนะคะ
อันนี้หมดแล้วเหรอ
ยังไงคลิปนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยนะคะ แล้วก็ทุกคนก็จะได้มาเจอกับอ้อมนะคะ ยังไงสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายอามิบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายยังไง หืม บ๊ายบาย